เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Clash of Clans วันนี้นะครับผมจะพาไปตีบ้าน14กันนะครับ ด้วยสูตร Zap Lalo นะครับ สำหรับชื่อสูตรทางการมันก็คือสูตร Zap Lalo นะครับ แต่จริงๆมันก็คือการที่เราเนี่ยใช้ Lalo นะ หรือผมจะขอเรียกว่า Lalo เนาะ ถ้าคนไทยหลายคนอาจจะติดปากคำว่าลาวาลูนใช่ไหมครับ แต่ผมขอทางคลิปนี้ผมจะเรียกว่าเป็น Lalo แล้วก็ได้นะ ก็มันจะเป็นการใช้ Lalo นะครับ ก็คือลาวากับบอลลูนเราเนี่ยเล่นกับน้ำยาสายฟ้าเนาะ ก็เซตทหารก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะปรับแปลงไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับทหารแคนเราใช้เป็น ไอ้นักขี่มังกรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับเครื่องจักรที่เราจะใช้เนาะก็คือ Siege Machine เนี่ยเราจะใช้เพียงแค่ Blimp แล้วก็ Stone Slammer นะครับ ผมจำชื่อไทยมันไม่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ ส่วนมาตีมไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่gameplay ไม้ที่1กันเลยนะครับ โอเคครับมาเจอกันที่ตัวอย่างไม้ที่1นะครับ ก็วิธีการตีเนี่ยเราจะดูก่อนว่าบ้านที่เราเจอเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ส่วนไหนของ map เนาะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็น ring base นะครับก็คือบ้านที่จัดไว้ตรงกลางเนาะรูปแบบก็จะเป็นเหมือนแหวนนะครับก็เลยเรียกกันว่า ring base เนาะ ก็ถ้าเราจะเจอ ring base นะครับส่วนมากเราจะใช้เป็น blimp นะครับ อันดับแรกนะครับเลือกมุมที่เราจะใช้ในการ zap ก่อนนะครับผมจะขอเรียกการผ่าว่า zap เนาะต่อไปนี้โอเคผมคิดตรงนี้น่าจะคุ้มที่สุดเนาะ การที่เราจะผ่าในส่วนของไอ้เครื่องยิงหินเนี่ยเราต้องใช้6ขวดนะครับ อันนี้ผมพลาดเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะ ให้ควีนเก็บเป็นส่วนขวาแล้วกันนะครับ ซึ่งขั้นต่อมานะครับหลังจากที่เราเนี่ย เลือกใช้ในส่วนของยาผ่าแล้วก็ แป๊บนึงนะ ตอนนี้คิงผมเดินออกแต่ผมจะดูบังคับให้มันเดินเข้านะ สิ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือการเลือกที่เราเนี่ยเลือกใช้การฮีโร่เพื่อไปซุยนะครับ การซุยก็คือการย่อมาจากว่า suicide เนาะก็คือการเอาฮีโร่เราเนี่ยไป เก็บสิ่งก่อสร้างที่มันสำคัญนะครับที่มันคุ้มเนาะ เพื่อให้มันตาย นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้นางฟ้าช่วย heal เนาะถ้าเกิดว่าเราใช้นางฟ้า heal เนี่ยมันจะไม่เรียกว่าซุยนะ เป็นการชาร์จมากกว่านะครับตรงนี้เดี๋ยว คิงผมก็จะเก็บส่วนนั้นให้ดีมากนะครับ โอเคประมาณนี้นะ โอเค นี่ครับที่เราห้อยมาเดี๋ยวเราจะใช้ นี่นะครับส่วนของ ริมนะเข้าไปนะครับแล้วก็กด ability warden ไปเลยนะครับตรงนี้ เก็บข้างไปนะครับ ตรงนี้บอลลูนเราจะไปตายตรงนั้นทั้งหมดเนาะเพราะงั้น เห็นไหมครับว่าช็อตลูกแรกเนี่ยผมจะไม่ใช้ บอลลูนเยอะเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้บอลลูนเยอะแล้วแบบบอลลูนมันเข้าไปตรงกลางหมดเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาส3ดาวได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะวิธีการ ตีด้วย Zap lalo นะครับ บ้านนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเค Zap ไปนะครับยาแข็ง1ขวด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างไม้2กันต่อเลยนะครับว่าเราจะตีด้วยสูตร Zap lalo ยังไงนะครับ โอเคครับมาต่อตัวอย่างบ้านไม้ที่2นะครับ ก็ บ้านหลังนี้เขาจัดเป็นบ้านริมนะครับ ต้องคิดก่อนว่าเราจะเข้ายังไงนะ ผมคิดว่าหลังนี้เราสามารถที่จะใช้ การซุยได้นะ โอเคเนาะ ผมจะใช้เป็น Stone Timer กัน ใช้5ขวดตรงนี้ โอเค โอเคนะ ผมจะอินวิทให้ควีนเนาะควีนจะได้เก็บ ในส่วนของฝั่งนี้ให้ผม โอเคนะ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะเพราะว่าเวลาผมตีผมก็ต้องคิดตลอด โอเคอัพไป ขออยากที่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวน่าจะมีครับ แต่อันนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ สูตรนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยจุดอ่อนมันก็มีค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอทหารแคนที่ยุ่งยากนะครับ ก็จะจัดการยากนิดหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เราถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะฝึกการเล่น Lalo นะก็สามารถฝึกได้นะครับ กับสูตร Zap Lalo เนาะ เดี๋ยวดูอย่างไม้ที่3กันต่อนะครับ ว่าเราจะตีด้วยสูตร Zap Lalo ยังไงนะ โอเคครับมาอยู่กับตัวอย่างบ้านไม้ที่3นะครับ ก็เขาจัดบ้านเป็นบ้านทรงเพชรเนาะก็อยู่ตรงไกลบ้านอยู่ไกลนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ zap โดนอยู่นะ เดี๋ยวผมจะ zap ตรงนี้เนาะ อะไรเนี่ยผม zap พลาดอีกแล้ว อันนี้ไม่ลงอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ควีนตรงนี้นะครับ แต่ไม่ใช้คิงเนาะเดี๋ยวคิงจะให้มันแยกไป คิงได้ตรงนี้นะครับ โอเค เวลาที่เราจะปล่อยบอลลูนเราก็ต้องดูลายในส่วนของป้อมเนาะเวลาที่เราจะปล่อยบอลลูนเนี่ยเราต้องดูป้อมเป็นหลักนะว่าป้อมแบบมันเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ไป โอเคนะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมปล่อย Clean Up นะครับก็คือทหารที่ไว้เก็บเปอร์เซ็นต์ข้างหลังเนาะไม่งั้นเราจะพลาด3ดาวนะครับประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้ววิธีการที่เราจะ พัฒนาในส่วนการเล่นเนี่ย การสังเกตเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับให้ดูว่าเวลาผมลงเนี่ย ผมลงเทคนิคเล็กๆน้อยๆยังไงนะครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยสิ่งหลักๆคือการตัดทางนะครับการตัดทางจะเป็นคีย์หลักของเกมนี้นะตัดทางให้มันแบบว่า เข้ากับชุดทหารของเรานะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างบ้านมาที่4กันต่อเลยนะครับว่ามันจะตียังไงนะ โอเคครับ มาอยู่กับตัวอย่างบ้านวันที่4นะครับบ้านสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็เขาจัดบ้านเป็นบ้านที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ แต่ก็พอที่จะตีได้อยู่นะครับ ผมอยากซุยควีนเข้าไปเนาะเดี๋ยวซุยข้างล่าง
Somebody like me.
ก็ปล่อย ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องค่อนข้างโฟกัสนะเนี่ยเวลาเล่นนะครับ ไม่งั้นมันจะลำบากเนาะ โอเคเนาะแข่งข้างล่างเนาะ แล้วปล่อย clean up นะครับประมาณนี้นะวิธีการเล่น <laughs> ก็อาจจะไม่ได้แบบอธิบายอะไรมากนะครับ วิธี เวลาที่เราเล่นมันต้องคิดตลอดเวลาเนาะก็ให้ดูเวลาผมตีเป็นแนวทางไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์เวลาที่เราเล่นเหมือนกันนะเวลาที่เราจะเจอบ้านแบบแปลกๆนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอบ้านที่เขาจัดบ้านนะไว้ริมนะเราสามารถใช้ฮีโร่ซุยเข้าไปเก็บได้นะครับก็ให้ใช้ Stone Slammer เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเจอบ้านอยู่ตรงกลางก็ให้ใช้เป็นริมนะครับ ซึ่งเข้าพร้อมกับ Warden เนาะกด Warden เข้าไปเก็บบ้านเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่น สูตร Zap Lalo ในวันนี้นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสูตร Zap Lalo บนบ้าน14นะครับก็คิดยังไงก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย